Thank you คุณที่รับชมและอย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามกดไลค์กดกระดิง่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ